สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้
พบ caseiallphone
พบกับน้องไอรี
ครับผม
น
วันนี้เราจะมารีวิวเคส Huawei Mate ยี่สิบ X นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง พอดีมีงานพร้อมส่งเข้ามาเยอะมากนะทุกคน อ้าวโชว์ ทางนี้ลูก
นี่ แม่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็คุณแม่ที่เล็ก
อ่า แบบที่หนึ่ง แบบที่สองนะครับ
แบบที่แบบเป็นอะไรออริจิ
อ่า ชินจัง อ่า ให้เขาดู
จัง
ให้กล้องดูแบบที่สามนะครับ
นี่ค่ะ
ชินจัง สีฟ้า
ชีจัง
แบบที่สี่นะฮะ อ่า ไอเรียวาง เดี๋ยวพ่อถือโชว์ หนูวาง เดี๋ยวหนูเก็บ แบบที่ห้านะครับ อ่า เก็บ แบบที่หกนะครับ แบบที่เจ็ดนะครับ แบบที่แปดนะครับ
แบบที่เป็ด
แบบที่เก้านะครับ
ยางนิ่มๆนะคะยางนิ่มๆด้วยค่ะ
<laughs> แบบที่สิบนะครับ
อันนี้ติดค่ะ
อ่า แบบที่สิบเอ็ดนะครับ แบบที่สิบสองนะครับ Converse
แฟชั่นคนเด็ก
อ่า แบบที่สิบสามนะครับ แวน แบบที่สิบสี่นะครับ แบบที่สิบห้านะครับ แบบที่สิบหกนะครับ แบบที่สิบเจ็ดนะครับ หมี แบบที่สิบแปดนะครับ แบบที่สิบเก้านะครับ แบบที่ยี่สิบนะครับ แบบที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ออริโอเหรอ
ชินจัง แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับ นี่นะฮะ สำหรับเคสพร้อมส่งตัวนี้มีงานสองแบบนะครับ เป็นเคสยางนิ่ม
คืออะไร อะพ่อ
สนุปปี้ นะฮะ ทั้งหมดก็เป็นเคสของ Huawei Mate ยี่สิบ X ในเพจ caseiallphone นะครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถทักมาได้ที่ Line:caseiallphone นะครับ หรือเพจใต้ลิงก์นี้นะครับ ผมจะฝาก ฝากไว้ใต้คลิปนี้ครับ เข้ามาทักเข้ามาทายกันได้ครับ มีงาน Huawei พร้อมส่งเยอะแยะมากมาย สำหรับคลิปนี้
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ